ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน หน้าช่องของไอเด็กเบียวสปังกี้กันแล้วนะครับทุกคนนะ ผมไม่ค่อยอยากใช้คำว่าเบียวมั่วซั่วแล้วสิ้นเปลืองหรอกนะครับ แต่ว่า มันน่าจริงว่ะทุกคน มันชอบยัดเยียดความชอบของตัวเองให้กับคนอื่นนะครับคือ เพื่อนผมใช่ไหมเพื่อนผมเป็นคนติดโถส้วมมากเลยครับ พวก Skibidi หรืออะไรพวกนี้ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกเพราะผมก็ ชอบดูเป็นการส่วนตัวเหมือนกัน มันแบบมันมีเนื้อเรื่องมันมี lore เนื้อเรื่องของมันที่ค่อนข้างน่าสนใจ แต่ว่าแบบ เนี่ยมึงดูเหี้ยนี่ดิสปังกี้ Incredibox เหี้ยอะไรมันเนี่ย แม่งปัญญาอ่อนชิบหายเลยไปพวกมึงเลย เนี่ยมึงดู เนี่ยเอามึงดูมันโพสต์เพื่อนเพื่อนกูไปด่ามันนะ อันนี้เพื่อนเพื่อนกูไปประชดมันนะเพื่อนกูประชดบอกว่าขอบคุณที่ติดตามผลงาน Skibidi Toilet ของผม คือมันประชดเนื่องจากที่ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งไปคอมเมนต์บอกให้ลบคลิปออกไร้สาระแบบเนี่ยคอมเมนต์อย่างเงี้ย มันจะคอมเมนต์อยู่3อย่างเว้ยคือมันจะคอมเมนต์คำว่าปัญญาอ่อนเอ้ยไม่ดิปัญญาอ่อนไม่มีดีกว่ามีไร้สาระ มีลบออกเลยแล้วก็แม่งจะส่งลิงก์ YouTube เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ซึ่งกู แน่ใจมากเลยว่าไอ้เหี้ยนั่นน่าจะเป็นไวรัสที่ เข้าเครื่องเพื่อนกู เนี่ยไอ้เหี้ยเบียวสปังกิแม่งมาบอกเพื่อนกูไร้สาระมึงแม่งไร้สาระกว่าอีก เพลง โอ้โห แบบ แม่งคินอะมึงแม่งคินอะกูไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าในหัวสมองมันมีคำว่าคินหรือเปล่าอะแต่แม่งแบบ พูดไม่ดูตัวเองอะไอ้เหี้ย นั้นเดี๋ยวพาไปดูที่ช่องของเพื่อนผมเลยนะครับอันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่มันด่านะครับกูก็จะเป็น หางเสียงให้มันเหมือนกันนะครับผมนะ เรามาเริ่มที่คลิปวิดีโอ ที่เพื่อนผมมันเริ่มด่ามันก่อนเลยเปิดมามันก็ไอใส่กล้องนะเอามา ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละอะไรช่วง17วิผีหลอกผีหลอกเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้ยผีไหมล่ะมึงผีมันฝีดากเดี๋ยวเหี้ย นี่ไง ตอนวินาทีที่7เพื่อนกูมันถามว่า ยิงช่องใครก็ไม่รู้มันบอกแม่เชื่ออะไรวะใครถามมึงอะ มัน กูรู้นะเพื่อนถามมึงแต่แบบมึงบอกแม่เฉยเหมือนมึงแบบเหมือนมึงไม่ได้สื่อความหมายอะแล้วมันก็บอกว่าเนี่ยชื่อจริงอะชื่อจริงช่องกูชื่อว่าแรดดี้ไอ้เหี้ยเบียวชิบหายกูเลยไปตอบเนี่ยหมั่นไส้ชิบหายเลยไอ้เหี้ยเนี่ย เอาละทุกคนนะใครที่แบบติดตามผมมาสักระยะหนึ่งก็คงรู้ว่าควรทำยังไงต่อไปนะครับไปทัวร์ลงช่องมันแล้วก็ report เรื่องข้อหาก๊อปคลิปคนอื่นมานะครับแม่งลงแม่งแต่กระจก6ด้านเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งทำตัวธรรมะธรรมโมเหี้ยธรรมะธรรมโมไม่ได้มึงหน้าถีบชิบหายเลยมึงดูดิ ไอ้เหี้ยโอ้โหตลกมากฮามากโอ้โหเนี่ยไอ้เหี้ยเขาปัญญาอ่อนนะมึงดูดิ เนี่ยจนกูไปด่ามันเลยนะไอ้เหี้ย โรงเรียนที่อ่านหนังสือไม่ออกอะไรอ่ะ มันบอกมันจะสื่อว่ากูพิมพ์ผิดอ่ะกูก็ว่ากูพิมพ์ถูกนะผู้ติดตามเพื่อนกูมากกว่าเซลล์สมองมึงอีกเนี่ยกูก็พิมพ์ถูกนะเซลล์เนี่ยกูก็พิมพ์ถูกนะมันบอกโรงเรียนอ่านหนังสือไม่ออกแล้วมันก็บอกว่าไข่แตก what the fuck อะไรอ่ะ อะไรของมันอ่ะ ไอ้เชี่ยมึงอ่านหนังสือไม่ออกหรือเปล่าวะแล้วมึงมาบอกกูอ่านหนังสือไม่ออกเมื่อไหร่ฝนหายอะไรอ่ะ เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหแม่งอาการมึงแม่งหนักแล้วหนักแล้วนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก ใครแขกไปใครมาก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะ อุตส่าห์เปลี่ยนหน้าปกเป็นกัปปี้แล้ว